ตอนที่สามร้อยห้าสิบห้าสอนทีละขั้นตอน ที่จริงแล้วมันมีสูตรการเล็บรูกถ้าทำตามสูตรไม่ว่าใครก็สามารถเปลี่ยนด้านทั้งหกให้เป็นสีเดียวกันได้ แต่หากทำแบบนี้จุดประสงค์ในการซื้อรูบิกมาให้ลูกของเขาเล่นก็จะสูญเปล่า ดังนั้นเขาจึงไม่ได้คิดที่จะบอกสูตรให้เด็กๆฟังตั้งแต่ต้นและพูดว่าในการเล่นรูบิกเราต้องค่อยๆแก้ไปทีละขั้นตอนก่อนอื่นต้องตั้งเป้าสีแรกที่เราจะทำให้มันเป็นสีเดียวกันก่อน จากนั้นก็เอาสีที่แยกจากกันให้มันมาอยู่ด้านเดียวกันใครทำเสร็จก่อนมีรางวัลให้การรวมสีรูบิกให้มาอยู่ด้านเดียวกันอาจเป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้ใหญ่เมื่อหลินเจียอินเข้ามาเล่นด้วยเธอจึงเปลี่ยนด้านหนึ่งให้เป็นสีขาวได้เป็นคนแรก จากนั้นเด็กๆก็เริ่มหยิบรูบิกของตัวเองขึ้นมาและเริ่มหมุนมัน เจียงชันหวังกังและเจียงถิงก็เริ่มหมุนไปมาเช่นกันแต่สิ่งที่ง่ายๆในมือของเจียงเสี่ยวไปนั้นกลับยากมากเมื่ออยู่ในมือของเด็กทั้งสามคนไม่ว่าจะหมุนไปมาอย่างไรพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้จนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ป่าป้ามันยากเกินไป เจียงชานพูดด้วยสีหน้าหงุดหงิด เจียงเสี่ยวไปยิ้มอย่างอ่อนโยนหนูยังจำการสังเกตและคิดตามที่พ่อเคยสอนตอนเล่นหมากรุกได้ไหมเมื่อถึงตาเราเดินหมากเราต้องมองเห็นเกมหมากรุกหลังจากนั้นว่ามันจะเป็นอย่างไรหากเคลื่อนรุกออกไปจากตำแหน่งเดิมของมัน เจียงชานเอียงหัวคิดตามจากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนหวานว่าป่าป้ากำลังพูดถึงการคำนวณและจินตนาการเชิงพื้นที่หรือเปล่า เจียงเสี่ยวไปพยักหน้า เจียงชานยิ้มรับถ้าอย่างนั้นหนูพอรู้ค่ะหนูจะลองคิดใหม่อีกครั้ง เอาเลยพ่อเชื่อว่าหนูทำได้เจียงเสี่ยวไปพูดให้กำลังใจ ในเวลานี้หลินเจียอินก็ได้พลิกด้านสีแดงของรูบิกในมือของเธอให้มาอยู่ในด้านเดียวกันแล้วให้เจียงเสี่ยวไปดูพร้อมทั้งพูดว่าแล้วแบบนี้ฉันจะหมุนอย่างไรต่อดีล่ะ เจียงเสี่ยวไปไม่คาดคิดว่าหลินเจียอินจะสนใจรูบิกด้วยเขาจึงกล่าวชมออกมาเมียจ๋าคุณทำได้เร็วมาก หลินเจียอินเม้มริมฝีปากของเธอไม่ใช่ว่าฉันจะทำส่วนที่เหลือไม่ได้ เจียงเสี่ยวไปยิ้มเขาดึงหลินเจียอินไปข้างๆห่างจากเด็กน้อยทั้งสามคนแล้วพูดว่าผมซื้อรูบิกมาเพื่อให้เด็กสามคนฝึกทักษะการคำนวณของพวกเขาโดยให้พวกเขาพยายามมันด้วยยอตัวเองเมียจ๋าคุณไม่จำเป็นต้องทำหรอกเพราะผมจะสอนสูตรในการแก้ให้คุณเองแล้วคุณจะสามารถเปลี่ยนทั้งหกด้านให้ไปอยู่สีเดียวกันได้ภายในหนึ่งนาที มีสูตรด้วยหรือหลินเจียอินถามด้วยความประหลาดใจ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้ามีสิผมจะสอนคุณเอง เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็เดินไปที่ด้านหลังของหลินเจียอินเข้าไปสวมกอดเธอจากด้านหลังกุมมือและบังคับนิ้วของเธอให้ขยับไปมาเพื่อหมุนรูบิกพร้อมทั้งพูดกฎและเทคนิคไปด้วยขณะที่หมุน การเล่นรูบิกสำหรับผู้เริ่มต้นนั้นจะเป็นแบบ สาม เอ็กซ์ สาม โดยจะเริ่มหมุนทีละชั้นการหมุนของชั้นแรกไม่เพียงแต่จะต้องรวมพื้นผิวสีเดียวด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นแต่ยังเป็นสีเดียวกันทั้งสี่ด้านด้วยขอบแต่ละด้านจะมีสีเดียวกับสีที่อยู่ตรงกลางของหน้าดังนั้นการหมุนชั้นที่สองก็ง่ายขึ้นแล้วเพียงใช้สูตรเดิม เช่นเดียวกับชั้นที่สามถัดไปก็ใช้สูตรเหมือนกันกับสองชั้นแรก เจียงเสี่ยวไปสอนหลินเจียอินหมุนรูบิกทีละชั้นจนในที่สุดรูบิกในมือของหลินเจียอินก็มีสีเดียวกันในแต่ละด้าน ง่ายขนาดนี้เชียว หลินเจียอินกล่าวด้วยความไม่เชื่อ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่า ใช่คุณแค่ต้องจำสูตรที่ผมบอกไปลองเล่นหลายๆ ครั้งก็จำได้แล้ว หลินเจียอินมีความจำที่ดีสูตรที่เจียงเสี่ยวไปสอนเธอไปนั้นเธอจำมันขึ้นใจเธอหมุนรูบิกไปมาให้สีของมันผสมเป็นกันอีกครั้งจากนั้นก็หมุนตามวิธีที่เจียงเสี่ยวไปสอนเธอเธอใช้เวลากว่าสามนาทีถึงจะหมุนรูบิกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ มันได้ผลจริงด้วย สูตรนี้ง่ายมาก หลินเจียอินพูดอย่างตื่นเต้น เจียงเสี่ยวไปยิ้มเมียจ๋าของผมมีความจำที่ดีบางคนจำสูตรไม่ได้ด้วยซ้ำแม้จะสอนไปหลายครั้งก็ตาม ในเวลานี้เจียงชานก็สามารถหมุนรูบิกให้สีน้ำเงินมารวมกันได้ด้านหนึ่ง จากนั้นเธอก็ตะโกนอย่างตื่นเต้นป่าป้าหนูทำได้สำเร็จหนึ่งด้านแล้ว เจียงเสี่ยวไปเดินไปดูและกล่าวชื่นชมเธอออกมาชานชานฉลาดมากหนูทำเสร็จเร็วมาก ป่าป้าแล้วเราควรทำอย่างไรต่อคะ เจียงชานถามด้วยความกระตือรือร้น เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่า ก็เริ่มทำอีกด้านจนเป็นสีเดียวกันไปจนครบแล้วจากนั้นก็พยายามฝึกให้เร็วขึ้น ขณะที่เขาพูดเขาก็หยิบรูบิกขึ้นมาหมุนด้านสีแดงอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็พลิกรูบิกแล้วหมุนด้านสีขาวต่ออย่างรวดเร็ว สีของรูบิกยังคงยุ่งเหยิงปนเปกันซึ่งสร้างพื้นผิวที่มีสีสันซึ่งทำให้เจียงชานตื่นตาตื่นใจ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่า ฝึกแบบนี้ซ้ำๆแล้วหนูจะหมุนเร็วเหมือนกับพ่อ